เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า อาศัยพื้นให้พื้น
มันว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่มป่าคุมบ่อนคือแค่มันแกงหาง อาดตลาดนี่คือคักแท้
คนหลายหน่อยเนาะ
คักแน่ครับสวัสดีครับผมอาดมันคือหลายส่องหลายแสงแต่บัดนี้
<laughs> เป็นช่องไหนเนาะนี่
ฟังเมื่อไทยกันอยู่เฮือนเถอะปะ
<laughs>
เอาบอกมาบอกช่องมา
ผมอยู่ช่องเลาะตลาดตะลีวิถีไทยลาวนะครับการเลาะเลาะน้ำมูนี่ละหาอยู่หากินครับอาศัยขายกี่แขวไป
ว่าพ่อ
นั่นน้ำมือก็ได้เอ้าสวัสดีครับผมโอ้ย
เราพอ เอฟ ซีอีกแล้ว
เอฟ ซี ก็ได้
เพจ Withi banna ครับ
นี่ละ เอฟซี ผมก็มีแต่รุ่นหน้าตาดีๆนะนี่หน้าตาดีๆนั่นนี่
YouTube ต้นกล้าอีสานออนทัวร์ ป้าดิโท
ปัดโทษได้ฮอดเหล็กไหล ปัดโทษได้ฮอดผลไม้
ด้วย
เอฟ ซี ลุงแม็ก เอฟ ซี ลุงแม็กหลายแห่ง
ยังว่าได้ไปครับ
อาค่ะ วันนี้ก็ได้มาเจอ
ฝาก เด้อครับเลาะ
มาเจอ
ครับผม
ตลาดตะลี่วิถีไทยลาวนะครับน้องไส้
วิถีบ้านนาใช่ไหม อันนี้นะคะเนี่ย
ต้นกล้า เพิ่นหากินอยู่แล้วมื้อนี้
ครับผม
อันนี้ซื้อยังก่อนคะ
แหละ ผมบ่
ลุงแม็กลอตลาดตะลี
ชื่อสอนล่าม ลุงแม็กลุงแม็ก
ซื้อสองมันบอก
ครับผม
อาฝากของมันท่านเด้อฝากสวยๆค่ะ
เดี๋ยวแล้วจะทายให้
ค่ะ
ไล่สดไปเยอะนี่
บอบอบอ
ไล่แห้ง
บอทานละบอไล่
เอาลุงแม็กลุงแม็กมาเยือนตลาดเช้าหัวหน้าวันอาทิตย์ครับวันนี้
ครับผม ล่าล่ำดีแห้ง
คนฟัง
ครับ
ศิลปะอีสานขนานเก่าแก่ สืบมาจากโบราณบ้านเฮานะครับก็คือล่ำกลอน
วัฒนธรรมแม่นบาหานายกันนี่ละเจ้าเขาว่าลำดีนักกะวีหัวสูงจอดลอยผู้คอยราคาลำไหลลอยเสียงดีมีเสียง
เราลำเขาทา
คนเขาลือจะทัน
พูด ฟ้อนเสน้ำบัดนี่
ว่านพ่อบาทเนี่ย
<laughs>
ย้อนกะเหี่ยวจังมาฟ้อนกะเหี่ยวฟ้อนกะเหี่ยวมีมัดเดียวมัดซอยมีมัดซอยมัดถูกถูก
คักว่า
สุดยอด
ละพันหันกับหมอลำในดินฟ้าเห็นขนางเอิ้นแม่แง่ไหนมันทังหมอง
เดี๋ยวให้ติบแล้วกัน
อาดไปแล้วใบใหญ่ไปแล้วพูด
นั่นเออจังว่าใครหมักแทงลมแมงแมงแก้ว
ลุงแม็กให้ติบหมอลำแล้วเรามักแห้ง
เหี่ยวเวียงจันทร์สำเหนือทาเลียเขาหอพอปนาห่วงกลางหลวงพระบาง
เออ <laughs> พูด
วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮากับหมอลำครับสืบมา
ใส่บอนพวกหมอลำเลียดร้อนเหนียวขี่แดง
ยาวนานเลย
ฮอดขี่ฮอดเหี่ยวของนางแต่ว่าหมาบอกกินหมูคนใหญ่เลยแถวเมืองเหนือแต่ว่านอเมืองไทยหรือมนป่าหมกพวกหมอลำแบบนั้นเห็นเก่าที่ออก
ย้อนแยะย้อนแยะครับ เงินเป็นแค่ ส่วนประกอบครับจริงๆแล้วคือใจมักเป็นหลักครับ เคยล่ำเคยมวน
ถ้าผ่อนแอกถ้าว่าที่ดีบ่มีไผเหมียนเปีย
ไอ้ขุดอ้าวแล้ววะ ไอ้ดูเถอะ
อึดอยู่ดอกไปขุดดงพุ่นจังได๋มา
บ่ กับปูหน้า ดอกผักติ้ว ดอกผักติ้วเริ่มออกกันถือฝนใหม่บ่
สิบบาทเด้อมะเขือเด้อสิบบาทเด้อย่ายสิบบาทมะเขือโบราณก็มี
แม่มะเขือยังแนวนี่
มะเขือโบราณมะเขือโบราณ
มะเขือโบราณนะว่ามันเอาไปเอาไปตำก็ได้วะเนี่ยเนี่ย
ไปตำไปแกง
โอ้เคยกินอยู่
เออ มันออก
แกงใส่เขียดหน่อย
เอออ้อมใส่เขียดหน่อยแกงใส่ปลา
เนาะ
เขือโบราณ บ่ได้ ซ้ำเอาของเสาหาเขาเจ้าซื้อ
เราขายจานละเศร้าบาท
จานละสิบบาท
สิบบาทบ่
เออสิเศร้าจะไหนสิบบาทไม่หลายนึงจะมาเขาเจ้าซื้ออุ้ยเขาเจ้าน่ะขายสามหน่วยเท่านั้น
อืม
จานละสิบบาทนั่นนี่ มึงพูด
เอาไปปลูกนั่นไหนมันเอาไปปลูก
อันนี้เนี่ยสิบบาทตัวนั้นเนี่ยเนี่ย
โอ้ตัวนี้เอาก็มีตัวนั้นปลูกก็ได้
เออเอามาให้เขาเจ้าเขาเจ้าสั่ง เออ เออแม่น แม่นแกงอ้อมใส่อันนั้นเนื้อกระแทก
ปลาติโทเขียดน้อย ดงเดงดงเดงอยู่บ่นี่เขาเจ้าเอิ้นเขียดหยังแนวนี่เขียดกะค่ำบ่
บ่เขียนแต่เอะ
โอ้เขียดแต่แอะเขียดแต่แอะเขียดจะหน้านี่บ่
เขียนจะหน้าแต่เขียนจะหน้า
แม่นบ่แม่ เอาเลยสับสนเขียด
ผมเคยกินบ่เป็น
ผู้ใดย่างกายกับห้องอยู่แม่นอิหยังบาดนี่ จักรจันทร์
จักรจันจักรจัน
จักรจันทร์เมืองจันทบุรี นี่ของลาวบ่แม่อันนี้
ของฉันค่ะ
ของจันทร์ของจันทร์
สหาป่ะแม่
ซื้อพอได้ตำบ่แม่ใหญ่ ตำใส่บักม่วงเนาะโอ้เป็นแต่แซ่บของเราอยู่ นักร้องครับมาแล้วพูด แหงจับแหงสั่นแหงห้องแหงไว้
สองตัวเด้อจ้า
หาเราเมืองตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้าน หัวหน้าครับ ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีของกินของขายบ้านๆบักหอย อันนี้บักหอยงมอันนี้บักหอยขัว คุณ ยังได้แนวใดก็มาเลือกเอา <laughs> มีเบอร์ซูแนล แม่จะได้ดอกไอ้หมากเอียงมาขายแม่เนี่ยนี่ หมากยาง มันเป็นจังได มันก็แสบแล้วเราวะ <laughs> หาใหญ่แล้วแถแต่ซิมเนี่ยโอ้ยกินนู่นใหญ่ออกแล้ว ปาด ตอนซ่อนแท้ เอาคือโบโฟกัสปาติโท เดี๋ยวเด้อ คุณโอ้ย กินนู่นใหญ่ คือออกก่อนหมูได้ก่อนหมู
ส่วนขายของป่ามีแต่ปลาป่า
อืม นี่เด้อครับแม่แล้วเลยมาแล้วแม่งกินนู่น กินนู่นใหญ่กินนู่นสั่งบ่แนวนี่
โอ้ยเพิ่นก็ครีเอเตอร์คือกันบ่นี่ครีเอเตอร์บ่คะ
เนาะแม่เนาะ ครับ
ครีเอเตอร์เพิ่นช่องใดเนาะจ้าเมื่อกี้
คุณ หาเราทายของปลาครับ
คือกันค่ะ
ดอกพักติ๋วกับงามได้ทั้งผล เบิ่งแม่ค้าขายปลาสมก่อน บ่ คนสวยคนงาม เนาะพ่อ แล้วได้หยังมาขายแหน่มื้อนี้
ปลาส้มปลาร้า
ปลาร้า ปลาแดก แม่คอยไปใส่ไม่ลุงไปใส่ล่ะ
เราปวดขาเราบ่ได้มา
บ่ส่งตัวแทนมาขายแทน เอาจากได้ปลาสมมาพี่ครับมาทางพี่ ปลาสมแม่รุ่ง แสบแล้วขายมานี่จักเขาได้ปีแล้วเพิ่นขายมาหลายปีแล้ว ครับบรรยากาศมื้อนี้ครับเป็นส่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยคือจังฝนสิตกนี่แหละ สิมาห้ำดอกบักม่วงอีกอยู่บ่จัก มื้อนี้คือมีแต่ผู้ใดกบได้เขียดแท้เป็นแนวใด บ่คุณ กบเขียดดอกบักติ้วครับบักหอย
ไว้เศร้าบาทรุ่นวัน
ซาบาทแต่งมๆอยู่ใหม่ๆสดๆดอกบักติ้วอีนะคืองามแท้นี่ สิบบาทบ่นี่ ถาดละสิบบาท หมูครับหมูแถวนี้ แม่ค้าขายหมู <laughs> เบิ่งหุ่นแม่ค้าโลด หาเราเบิ่งของป่าพี่น้องมื้อนี้เช้า วันอาทิตย์ผู้ใดอยากมาเลาะกับมาครับตลาดบ้านหัวหน้าครับอยู่ติดถนนใหญ่พอดี ไปมาสะดวกตลาดเก่าแก่ครับ กะพ่อค้าแม่ค้าขายอยู่นี่หลายปีแล้วล่ะ แต่ละคนบ่ต่ำกว่าสิบปีแม่นอยู่บ่ครับ อ๋อสิบกว่าปีพุ่นน่ะ ขายแต่น้อยเท่าใหญ่พุ่นละ เบิ่งดอกผักหวานเรา โอ้งามๆเลยเดี๋ยวนี้ หน่อไม้ ผักหวาน มื้อนี้ปลาเรางามงาม งามคือแม่ค้าอยู่บ่มื้อนี้
งามกว่าแม่ค้างามกว่าแม่ค้าวันนี้ปลา
งาม ถูกแพงยิ้มไว้ก่อนแม่ค้า <laughs> อ่าจิโท ปลางามอีหลีมื้อนี้
ร้อยเดียว
อันนี้ อันนี้ปลาหยังก็เฮือเพิ่นเอิ้นเฮือ
ปลาแก้วจ้ะ
ปลาแก้ว เจ้ยไอ้อ้วนอืมนักขายอาหาร
เวลาเดี๋ยวรอแต่เช้าจ้ะ
พระเอกคอยไปใส่มื้อนี้
ไปเฮ็ดงานเทียบแล้ว
ไปกันแล้ว
จ้า
สิไปหาลูกไผ่มาซอยบ่จัก
สงสัย
เอามันหมาน ปาดบักหอยยังขึ้นหัวใหญ่เบิ่งนี่โป้นะ วันนี้โป้ใหญ่แล้วยังบ่สู้บักหอยอยู่ บ่ บักหอยบักพริกครับทางนี้ บ่ย่านฝนตกห่ำบ่ บ่มีบ่ <laughs> อีหยังอีแนวแซ่บบ่นี่
แต่นี่เขาเอิ้นละลาบปลาตอง
ลาบ
เศร้าบาทขีดละยี่สิบค่ะ
ผู้ใดอยากมีลาบ เอาเอาลาบเนาะ ลาบละเศร้า <laughs> ใครอยากจะลาบก็มาซื้อเอาครับ โอ้ปลาดุกหน้าเรา ปลาดุกหมกปลาซิวเขียด เขียดอีหยังก่อนเหรอ เขียดตะแอะเออเห็นบ่เพิ่นเอิ้นคือกันอยู่เพิ่นเอิ้นเขียดตะแอะพี่น้อง แมงดาก็มีหมกปลาซิวก็มีอันนี้อีหยังก่อนตัวนี้
แมงซ่อน
แมงซ่อนแมงตับเต่าก็มีเด้อ พอขาขายขนมจีนได้อีหยังมาขายอีกบ่ กบ กบหน้าให้กบบ้าน
ห่วย
กบตลาด <laughs> เฮ้ยเจ้าก็ได้ กบห่วยแล้ววะ
สลายไปจอยพ่อแม่ทนเลี้ยงหลานน้อยโอ้อ้อยอยู่บ้านนอก
แม่จะจ้างหมอลำมาฟังบ่
นี่ล่ะเนาะคุณยายเพิ่นว่าหัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยงโอ้ยแนวนี้ก็แม่นแห้งบางคนนั่นผัดว่าไปหาแบ่งอยู่กรุงเทพกรุงไทยได้ลูกมายามใด
ดีแท้ แซ่บแซ่บเด้อปลาเด้อ แซ่บ อันนี้ปลาหยังตัวนี้ ปลารวย
ให้แม่เป็น
ปลารวยใหญ่บอติโท
ผู้เลี้ยง มันคือกันเบิดเกี่ยงกันเห็นมานับบ่กู
ร้านเมลอน ของปลาอาหารปลาบาตอนนี้โคตรคือห่มหลายตัวนี้
เฒ่ามาแล้วจนว่าได้เปิดอูบ่แม่นอูรวยอูลำเด้อคุณค่าเด้ออูหลานผู้เป็นราชการบัดแห่งไกลไปหน้าหอดบ่มีเวลา
แม่ค้าเนี่ยเตือนอยู่เบิ่งว่าล่ำมา
กับแม่แต่ก็หักใครแน่โทรศัพท์รับได้ไกลไกลนั่นเขาหาเพื่อสิได้พ่อนาปีใหม่หรือสงกรานต์ได้อยู่บ้าน
สวยอยู่ ฟิลเตอร์สามสั้นพุ่น เบิ่งเบิ่งอีหยังนี่คนคือห่มจังนี่เพิ่นเฮ็ดหยังกัน
ละพ่อได้หันใจเจ้าคันเห็นหลานเห็นลูกจังว่านอผู้ทางนั่นจองแล้วอยากแต่ลูกเบิด
ปลาเป็นปลาปลาน้ำโขงครับ
ยากลูกผัดน้ำหมก
ปลาอีหยังน้อน้ำอ้ายนั่นเขาเอิ้นปลาหยังอ้ายน้ำเจ้า
แห้งนะแรง
นั่นล่ะปลาอีหยังน้ำเจ้าถือน่ะ
หาลูกบ่มายามเวบางคนนั่นจึงได้อยู่บางแก่ที่พักของผู้เฒ่าลูกหลานเต้า
ร้อยหกสิบบาทเบิ่งคนต่อคิวพุ่น
บ่ได้ไล่พ่อแม่เลี้ยงลูกได้ตั้งแต่เล็กจนโตแม่นสิมีเป็นโลกะหักแทน
เบิ่งคนต่อคิวซื้อ บรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับอยากได้ของป่าปลาน้ำโขงอาหารบ้านๆอาหารบ้านอาหารทงอาหารป่า
ป๋าบ่เคยถิ่มมีจนบ่มีบ่ พ่อแม่สองคนลูกก็เลี้ยงบ่ได้
มาทางพี่ครับ
ทาง
ขี่กระปอมก็มีพุ่นพ่อใหญ่เราเลือกอยู่
พ่อแม่ฮักลูกเต้านั่นคือดังดวงใจแม่นไปใส่มาใส่ห่วงใยบ่ลืม
เขาบ่ได้คนหลายๆมื้อนี้บ่มีผักอันนั้นบ่เนาะผัก
ถึงยำกิน หัวใจเหลือติดตามลูกเป็นสาวลูกเป็นบ่าวผัดเสียงโอมแห่งปืนโตแล้วได้ลำแย่งท่านเลยสมมาตรแบ่งได้เป็นฟังเป็นฝา
ดอกอีหยังเนาะเขาเอิ้นดอกค่อนแค้นไหมไหม โอ้
ต้นมันละห้าสิบบาทเป็นปลาโตกับตัวละห้าสิบบาท
หลายปีไปก็เลยจอยมันก็เย็นว้อยว้อยทั้งผู้น้อย
ปัวเบิดแขนเราแล้วไปแย่ไข่มดแดงเมื่อวาน
เอ้ยคิดหน่อยปีคิดหน่อยไปผู้
ใหม่ๆเลย บ่ได้ใส่แป้งเลยตอนนี้
ไล่กินจังหาเพื่อสิได้พ่อนาปีใหม่หรือ
มันบ่กัดเจ้าวะ พูน ยุ้มยุ้มมาโลดบ่เดี๋ยวนี้
ได้แต่
เอามือหนักๆสั่น
สองทางและจอง
<laughs> บ่มีการสั่งเลยยุ้มเอาเลยครับพุ่น
ให้ก็ยังไข่พ่อได้ใส่ใจ
ยุ้มจักบาทนั่น บ่
คนเจ็บป่วยว่าสำบายและซื้อยา
ยุ้มเท่าไหร่ ห้าสิบบาทบาทเราขายหลายแห่ง คุณ ต่อคิวซื้ออยู่ทางบนก็ได้ลูกค้าหลายครับ
มื้อเช้าครับแนวอยู่แนวกินผักนางอ่างหญ้าบะลายยายยังบักมี่อ่อนๆเอาไปซุปครับ
แน่ยังมาให้กินอยู่บ้านนี่
ถั่วงอกงามๆ เป็นตาแซ่บแท้
แม่ค้ากับทองงอกผู้ใดงามกว่ากัน
โอ้ยมาอวดมางามมาขาวดีแท้ถั่วงอกถั่วงอก ครับครับผัดก็ได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ดี
ลุงแม็กพ่อสาวแม่ค้าเด้อบาท
แม่แม่ค่ะซื้อไว้จากไหนแม่ค่ะนั่น ติ๋ว ขายผักครับธุรกิจการจักการมีแต่สุข มีหมกหนูหมกไก่หมกปลา
แล้วเมื่อเถียกบ่นอมื้อนี้
มีไก่มีตับมีหมู น้ำพริกแม่ค้าซื้อจังได สีงามๆแบบนี้
แม่ค้าซื้อหยังแม่ค้านั่น
โอ้สีงามๆแม่งามยี่หลี สาวเดือนสาวเดือน ธุรกิจปิ้งย่างนะครับ
พุ่นผู้ดาวอยู่ทางใน
สวัสดีครับผมโอ้
แล้วพอแล้วพอ เอฟ ซี เราอีกเหรอ
เอฟซีไลฟ์
ลุงแม็กซื้ออีหยังเนาะบัดนี้ แนวใดก็เนาะบาทนี่
โอ้ยซื้อในทัวนี่นี่ ซื้อในทัวซอยนักเรียนเอาไปกินแก้มเบียร์
โอ้
เท่าไหร่ก็ เส้นไว้ได้อยู่บ่
<laughs> มาเบิ่งบรรยากาศลุงแม็กเลาะๆตลาดครับผมอ่า คักแน่ เราตลาดตะลี่ครับวันนี้เรามาบุกตลาดหัวหน้าเด้อวันนี้ หาเราเบิ่งสาวแม่ค้าทั้งตลาดหัวหน้าครับ เมื่อเถือกบ่เนาะวันนี้เนาะ เราซื้อให้กำลังใจก็สิไปรอแจกทั้งหน้าหมดเลยนะ
จกจกเล่นได้อยู่บ่
จกโลดค่ะจกโลด
ของของงามงามนะครับช่วงนี้ก็ อีสานบ้านเฮาแนวอยู่แนวกินเริ่มนี่แล้วครับปูปลาหน้าเหนียวกันดูหา ลงห้วยลง
ลุงแม็กเราซื้อเอามาไงถุงหนึ่งแจกกูละถุง กูละถุง
ของฟรี
ของฟรี พูน พ่อใหญ่แม็กเป็นซื้อซอยน้องเราเอามาแจก ใช่ล่ะ เบิดซ้ำมาเลย เอาฝากถุงพร้อม
แงงนกกาโบยบิน
พูน
สายลมแผ่วพัดมาได้ยิน ไม่ไผ่สีกัน สวรรค์บ้าน